อันดับในการแข่งขันจนถึงขณะนี้อย่างที่เรียนท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วก็สิบนัดไปแล้วนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นไอเดีย-ขอนแก่นครับทีมที่ทำการแข่งขันอยู่ในสนามในขณะนี้ สิบนัดที่ผ่านมามียี่สิบแปดคะแนน ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยไซโจเดนกินครนนท์สิบนัดมียี่สิบสามคะแนนอันดับที่สามอยุธยา เอ ที ที ซี แข่งสิบเอ็ดนัดมียี่สิบสามคะแนนเท่ากับ ไซโจเดนกินครนนท์อันดับที่สี่ก็คือนครราชสีมานะครับแข่งมาเก้านัดมีสิบแปดคะแนนในขณะที่อันดับที่ห้านั้นก็คือศรีสะเกษ วี ซี แข่งสิบนัดมีสิบสามคะแนนอันดับที่หกสุพรีมนครศรีครับเก้านัดมีเจ็ดคะแนนอันดับที่เจ็ดก็คือสวนสุนันทา วี ซี สิบนัดมีสี่คะแนนครับซึ่งสวนสุนันทาก็อยู่ในสนามครับในชุดเสื้อสีเหลือง และอันดับที่แปดก็คือ เอส อี ซี Transformer สมุทรปราการครับเก้านัดมีหนึ่งคะแนนอยู่ในอันดับที่แปดของตารางการแข่งขันทั้งหมดสิบอันดับทั้งหมดแปดอันดับด้วยกัน เอาละครับเกมการแข่งขันในเซตที่สามเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ขอนแก่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จังหวะที่ ขึ้นบล็อกได้สวยงามมากเจ็ดกับสิบห้านะครับพัชรีดีเสมอแล้วก็เอมออนพานุสิทธิ์ แต้มแรกเป็นของขอนแก่นไป ขอนแก่นเสิร์ฟต่อครับกิตติยากร เสิร์ฟบอลฮุกดีมาก แต้มไป สองศูนย์ เลยตอนนี้ แต้มอยู่ที่ สองศูนย์ นะครับ คนเดิมครับกิติยากร ยังเสิร์ฟจี้มาได้ดีมาก เอาจังหวะนี้ ตีเบาๆยังอยู่ทุบคืนได้บ้างเหมือนกันเอาคืนบ้างครับระดาวันศรีวิชัย เป็นทางฝั่งของขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น แต่ไป สามศูนย์ ครับแต้มขอนแก่นไป เมื่อสักครู่นี้เป็นแอร์บอลครับ อ้าวมาจังหวะ ดักบล็อกได้เนี่ยสบายๆเลยครับพัชรีดีเสมอแล้วก็เอมออนพานุสิทธิ์ แต้มไป สี่ศูนย์ แล้วนะครับตอนนี้ ซ้ายเสิร์ฟดีมาก ยังไม่เป็นกระบวนนะครับสำหรับทางฝั่งของสวนสุนันทาแม่ เครื่องดูจะเย็น ต้องพยายามพยายามเต็มที่พยายามตามแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ เบรกพักไปสักครู่หนึ่งต้องวอร์มเครื่องกันใหม่เลย ห้าศูนย์ครับคนเดิมที่เสิร์ฟในขณะนี้กิติยากรผ่านสำแดง กิติยากรเสิร์ฟมา จังหวะนี้ยังอยู่ครับ มาให้ไหลหลังมาได้ทุบเลย ท้ายก่อนเลยครับ สิบห้าเอมออนพานุสิทธิ์ ทุบลูกนี้ลงไป แต้มขยับไปที่หกต่อศูนย์แล้ว แล้วก็เอมออนพานุสิทธิ์ออกมา เอาพรทิพย์แสนตรงเข้าไปนะครับ ยังได้เสิร์ฟต่อในขณะนี้ กิติยากรผ่านสำแดง เสิร์ฟคนเดียวเลยครับหกแต้ม มาอีกทีหนึ่ง เบาๆยังอยู่ต้องฟรีบอลเข้ามาเป็นโอกาสของทางฝั่งสวนสุนันทาได้บุกลูกนี้ลงท้ายคอร์ต เรียบร้อย เอาคืนมาได้บ้างในจังหวะนี้อ่า ชุติมาศรีใสแก้วครับ แล้วก็มาที่ทางฝั่งของนี่ครับเพียงพิเศษ ยังอยู่ครับ มาหัวเสา อีกทีหนึ่ง ยังแก้ได้ ได้บุกแล้วก็มาฝั่งขอนแก่นอ้าวสวนสุนันทาอย่างเหนียวแน่นต้องฟรีบอลข้ามเป็นโอกาสของไอเดีย-ขอนแก่นได้บุกจากหัวเสาลูกนี้ มายังได้ครับ อีกทีหนึ่ง ลงไม่ลงเรียบร้อยอ่าสุดท้ายมาอยู่ที่สุมาลัยประสบสุข มาตบลูกนี้ลงไปเรียบร้อยครับจังหวะที่ให้มานี่ครับสุมาลัยประสบสุขจังหวะนี้ครับ ตบครอสคอร์ตเรียบร้อยเลย แต้มขยับขึ้นมาที่สองต่อหกแล้วนะครับ แล้วก็เพียงพิษสารแก้วจะเป็นคนเสิร์ฟ เพียงพิษสารแก้ว เสิร์ฟข้ามมาอาเลยครับจังหวะนี้โอ้โหได้ไหมมา แต้มขยับไปเป็นเจ็ดต่อสองแล้ว สำหรับไอเดีย-ขอนแก่น ไอเดีย-ขอนแก่นโดยพัชรีดีเสมอจะเสิร์ฟ พัชรีเสิร์ฟครับ อย่างรองบอลได้สวนสุนันทาได้บุก ขอนแก่นเหนียวครับไอเดีย-ขอนแก่นต้องฟรีบอลเหมือนกันอ้าวมาฟรีบอลแก้ไขมาเนี่ยบอล ออกไปเยอะเลยนะครับพรทิพย์แสนตรง สวนสุนันทาวีซีขยับแต้มขึ้นมาที่สามต่อแปด ในขณะนี้ แล้วก็สุติมาตรงนี้ต้องเสิร์ฟเบาครับเพราะเสิร์ฟยาวสามแต้มแล้วโอ้โหโดนทุบเลย แก้ไขคืนได้สำเร็จครับสำหรับพรทิพย์แสนตรง เอาคืนได้ครับแก้ไขเอาคืนได้ ก็แปดต่อสามแล้วตอนนี้เป็นเวลานอกทางเทคนิค ระหว่างเทคนิคตามเมาในเซตที่ครั้งแรกในเซตที่สาม พอเบรกพอพักไปสักครู่หนึ่งนะตอนนี้เครื่องมันเย็นมากเครื่องมันเย็นนี่ต้อง วอร์มกันใหม่เลยและตอนนี้เริ่มมาแล้วสำหรับทางฝั่งของสวนสุนันทาวีซีสามต่อแปดในขณะนี้ เจอกันมาในนัดที่แล้วเนี่ยในเลกแรกทางฝั่งของ ไอเดีย-ขอนแก่นก็เป็นฝ่ายเอาชนะสวนสุนันทามา สามศูนย์ เลยนะครับ คราวนี้ก็ยังนำอยู่ สองศูนย์ และเซตนี้เป็นเซตที่สาม ถ้าหากว่าทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่นเป็นฝ่ายเอาชนะไปในเซตนี้ก็จะทำให้ไอเดีย-ขอนแก่นเนี่ยเอาชนะไป สามศูนย์ เลยนะครับ นะครับไอเดีย-ขอนแก่นได้เสิร์ฟครับโดยสมรักซุมภูเขียว ยังอยู่ครับ ต้องฟรีบอลแล้วโดนบล็อกได้แกะมาได้ทีนึง โอ้โหจังหวะนี้ ให้มาหัวเสาแล้วก็ นี่ครับ ไหลหลังได้ทุบแล้วก็ต้องตามลูกนี้ต้องฟรีบอลข้ามมาเป็นโอกาสของสวนสุนันทาแล้ว จังหวะได้ทุบอีกทีนึงนี่ครับลงเรียบร้อยโอ้โห แต้มขยับไล่ขึ้นมาครับสี่ต่อแปด มาแต้มนี้สู้กันได้ ดูเด็ดครับแล้วก็เป็นแต้มของทางฝั่งสวนสุนันทาไป สวนสุนันทาวีซีไล่ขึ้นมาที่สี่ต่อแปด เสิร์ฟเอ้าพลิกเน็ต เรียบร้อยเลยเสิร์ฟดีมากได้แต้มนะครับแต้มนี้ มาเดือนเป็นอารีเหลือ เสิร์ฟเยี่ยมมากทีเดียว ห้าต่อแปด ห้าต่อแปดนะครับ เดือนเพ็ญเสิร์ฟใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดนบล็อกอีกโอ้โห บล็อกเรียบร้อยเลยครับ มา เพนนภาแล้วก็สุมาลัยสองคนบล็อกยอดเยี่ยมมาก แต้มขยับขึ้นมาที่หกต่อแปดแล้ว นี่ครับดูทีครับในจังหวะที่ขึ้นบล็อกเรียบร้อยเลยติดมือของทางฝั่งสุมาลัย มา หัวเสาได้โอ้โหจังหวะดักบล็อก บล็อกได้ครับแต่บอลมาปิ้น เล่นลงมาฝั่งทางสวนสุนันทา เก้าต่อหกนะครับ กลับมาที่ไอเดีย-ขอนแก่นได้เสิร์ฟ พรทิพย์แสนตรงเสิร์ฟดีครับ แต่กลางเลยมาเหินจากแดนหลังนะครับสุมาลัยประสบสุขนี่ครับคนนี้ เหินจากแดนหลังขึ้นมา ทุบเลยครับ แต่เลยครับ ได้เสิร์ฟเอามา เสิร์ฟกดไปหน่อย แจกแต้มเลย เป็นแต้มของ ทางฝั่งไอเดีย-ขอนแก่น สิบต่อเจ็ดเลยครับ แล้วก็เป็นแก้วกัลยากมุลทลาจะเสิร์ฟ เธอถอยหลังไปสุดเลยนะครับ แก้วกัลยากมุลทลา ยังรับได้มาหัวเสาได้ทุบบล็อกเอาออกไป มาสองคนครับทัดดาวกับกิตยากรขึ้นบล็อก แต่บล็อกโดนปลิ้นออกครับ แต่ขยับขึ้นมาที่เจ็ดต่อสิบ เป็นแปดต่อสิบแล้วนะครับ อืม อ่ะ งัดโด่งขึ้นมา ได้ทุบลูกนี้ยังบล็อกได้สวนสุนันทาบุกใหม่อีกรอบหนึ่ง ไอเดีย-ขอนแก่นล้นสวนสุนันทามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเอามาแต่จังหวะ ขึ้นลูกนี้ไม่ได้จังหวะอย่างน่าเสียดาย มา นุจรินมาโพ เป็นแต้มของไอเดีย-ขอนแก่นไป สิบเอ็ดแปดครับนำสามคะแนน แต่นะครับขึ้นมา ในจังหวะ โอ้โห ไปโดนเสาอากาศก็เรียบร้อยไปแล้ว สิบสองแปดนะครับ บอลอยู่ที่ ถาประภาพันธ์ชัยศรี ถาประภาพันธ์เสิร์ฟข้ามมาแล้วก็ได้ทุบลูกนี้อ่ายังอยู่ที่ไอเดีย-ขอนแก่นได้บุกบ้าง มาหัวเสาแล้วก็บุกยังแกะได้ต้องตามมา บอลมันปลิ้นไปเรียบร้อยแล้วโอ้โห อืม แต่นะครับยังเสิร์ฟยาวขึ้นมาขอนแก่นบุกง่ายๆสบายๆทัทลี ทัทลีปิ่นสุวรรณแต้มขยับไปที่สิบสามต่อเก้า โอ้โห นำสี่คะแนนนะครับในเซตนี้เป็นฝ่ายที่ทำแต้มนำแล้วก็นำตลอดครับ ไป ไปหัวเสายาวมาจังหวะขึ้นตบลูกนี้ของทางฝั่งเดือนเพ็ญอารีเหลือบอลยาวออกหลังไปเลย สิบสี่แล้วครับขอนแก่น ก็ดูแล้วเนี่ยทางฝั่งของ สวนสุนันทาก็คงจะลำบากครับในช่วงเวลาที่เหลือโอ้โหเนี่ย cross court แบบนี้ได้ผลดีมากครับชุติมาสีแก้วใสสีใสแก้วนะครับ cross court แล้วก็เป็นแต้มครับสิบต่อสิบสี่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ขยับขึ้นมาทีละแต้มนะครับ เพียงพิษสารแก้วจะเป็นคนเสิร์ฟแต้มนี้ ถอยยาวสุดเหมือนกัน มาแล้วครับ จังหวะที่เก่งลูกนี้เรียบร้อย มาเซตตั้งให้ดีมากเลยมือเซตของขอนแก่นสิบห้าต่อสิบครับ นำอยู่ห้าแต้ม แล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งใครจะเป็นคนเสิร์ฟ เสิร์ฟเอาเสิร์ฟลงด้วยท้ายคอร์ดเลย มา ทางฝั่ง ลงก็เป็นบอลลงครับ <laughs> สวนสุนันทาคิดว่าบอลจะออกบอลไม่ออกครับลงในสนาม ก็สิบหกต่อสิบเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับในเซตที่สาม ทั้งสองทีมเนี่ยในเซตที่สามนี่ยังไม่ได้ขอเวลานอกเลยนะครับ มาดูรูปการดูสถานการณ์แล้วโอกาสที่ทางฝั่งของสวนสุนันทาจะพลิกเนี่ยดูจะลำบาก จะพลิกยากหน่อยแต่อย่างไรก็ตามทีครับสวนสุนันทาวันนี้ก็ถึงจะมาไกลก็เต็มที่ แต่ว่าเลยครับเพราะว่าชื่อชั้นดีกรีเนี่ย ขอนแก่นเนี่ยมีทั้งผู้เล่นทีมชาติแล้วก็ผู้เล่นเยาวชนทีมชาติอยู่ในทีมเยอะครับ เพราะฉะนั้น ก็ โอกาสที่ทางฝั่งของสวนสุนันทาจะพลิกเอาชนะเนี่ยก็คงจะลำบากพอสมควร ทั้งขอนแก่นเขาตอนนี้อนาคตข้างหน้าเขาวางแผนแล้วนะครับว่าจะสร้างทีมให้แข็งแกร่งสร้างทีมให้เข้มขึ้น อย่างที่เราได้ฟังการสัมภาษณ์ไปในช่วงพักที่ผ่านมานะครับ จะดึงทั้งนุสลาต้อมคำมือเซตแล้วก็มือตบอย่างออดูมานี่เข้าไปช่วยทีม ก็ต้องดูปีหน้ากันต่อไปเลยครับ เอาละครับเสิร์ฟดีมากรับบอลแล้วปลิ้นเลยครับ ทัดดาวนึกแจ้งเสิร์ฟดีมาก เสิร์ฟมาที่เพชรนภารับบอลแล้วปลิ้นออกหลังไปเลย สิบเจ็ดต่อสิบครับนำเจ็ดคะแนน เสิร์ฟดีครับมาหัวเสาไม่ขึ้นทุบลูกนี้บอลปลิ้นไปเรียบร้อย จังหวะทุบดีมากครับสุมาลัยประสบสุข แต้มขยับขึ้นมาที่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด แล้วก็มาชุติมาศรีใสนี่ครับจังหวะ ขึ้นทุบครับชุติมาเสิร์ฟ มาจังหวะดีเรียบร้อย ตรงกลางเนี่ยมันว่างโล่งอยู่นะครับ ตรงกลางมันว่างโล่งอยู่ สิบแปดเลยครับสิบแปดต่อสิบเอ็ด เป็นคัทลีปินสุวรรณจะเสิร์ฟ คัทลีปินสุวรรณ เสิร์ฟดีครับรับบอลปิ้น บอลสองยกมาบอลสามต้องแก้ไข เอาละครับเป็นโอกาสของไอเดีย-ขอนแก่นได้บุกเรียบร้อย ตรงกลางเลยครับ ไอเดีย-ขอนแก่นพรทิพย์แสนตรง ขึ้นทุบตรงกลางเลย สิบเก้าแล้ว สิบเก้า สิบเอ็ด คัทลีปิสุวรรณเสิร์ฟ มา สวนสุนันทาจังหวะได้ทุบยังอยู่ครับไอเดีย-ขอนแก่นไปหัวเสาอุทัยวันยอดเบาๆเรียบร้อยครับ จังหวะเข้ามาเสียบของนุจรินมาโพเนี่ย ไม่ถึงครับ มีเพียงพิสาและแก้วคนจังหวะเข้ามาเสียบไปถึงจริงๆครับในจังหวะที่อุทัยวันนี่ครับเคาะยอดข้ามบล็อก มา แล้วก็เพียงพิษนั่นไม่ทัน ยี่สิบครับ แต้มไหลตลอดแล้วเอ้าลงด้วยท้ายคอร์ดเลย อ่า แต้มลงท้ายคอร์ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ต้องขอเวลานอกเลยครับสำหรับทางฝั่งของ สวนสุนันทาวีซี ทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่นต้องการแค่ ต้องการอีกแค่สี่คะแนนครับก็ จะชนะในแมตช์นี้ไปแล้วในขณะที่ทางฝั่งของสวนสุนันทาดูจะเหนื่อยหน่อย ตอนนี้ตามอยู่สิบแต้ม โอกาสที่ จะทันเนี่ยแหมดูจะลำบากนะเพราะตอนนี้ในช่วงถึงช่วงเวลานี้คือท้ายเซตแล้วนะครับ แล้วก็ท้ายแมตช์ของการแข่งขันในคราวนี้ด้วย วอลเลย์บอลอาชีพโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ พยายามที่จะผลักดันให้การแข่งขันวอลเลย์บอลในบ้านเราเนี่ยเป็นกีฬาอาชีพ และก็มาถึงณขณะนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลในรายการวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปีนี้ เอาละครับคนเดิมครับคัตริยาปินสุวรรณจะเป็นคนเสิร์ฟ คัตริยาปินสุวรรณเสิร์ฟข้ามมา นี่ครับ มาหัว จังหวะยังอยู่ได้รองบอลไปหัวเสา ยังบล็อกได้งัดขึ้นมา ไปดูการอีกครั้งหนึ่งสวนสุนันทาได้บุกท้ายคอร์ดเรียบร้อยโอ้โหสุดท้ายเอาจนได้ครับสุมาลัยประสบสุข มา แต้มยังขยับขึ้นมาสิบสองต่อยี่สิบเอ็ด เอานะ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ทันแต่ก็ไล่มาสัก สี่ห้า แต้มก็โอเคแล้ว แต่ว่าเนี่ยครับ ความตั้งใจสูงทีเดียวถึงแม้ว่าฝีมือวันนี้จะเป็นรองก็ตามที แต่วันหน้าไม่แน่ เอาละครับสิบสามต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบแปดครับเดือนเพ็ญอารีเหลือเสิร์ฟ เสิร์ฟข้ามมาไปหัวเสาอุทัยวันทุบเลย บล็อกมา แต่บล็อกแล้วมันบล็อกเอาออกไป ยี่สิบสองต่อสิบสาม ไอเดีย-ขอนแก่นต้องการอีกสามคะแนน จะได้แมตช์นี้ เสิร์ฟมาดีครับ อ่ะหล่นหรือเปล่ายังอยู่แก่ได้ต้องฟรีบอลแล้วตอนนี้ โอ้โหมา บอลแก้ไขกับกลายเป็นแต้มยอดเยี่ยมมากโอ้โหนุจรินมาโพ เธอแก้ไขได้ยอดเยี่ยมมาก เนี่ยครับบอลตีแก้ไขนะครับแต่เป็นแต้มดูครับในจังหวะขึ้นตีนี่ผ่าบล็อก ท้ายคอร์แล้วก็ปลิ้นเลย เอามา เสิร์ฟเสีย ยาวครับสุมาลัย แต้มของไอเดีย-ขอนแก่นขยับไปเป็นยี่สิบสามต่อสิบสี่แล้ว แก้วกัลยา กมุลทลานะครับจะเสิร์ฟแก้วกัลยากมุลทลา แต้มขึ้นแท่นครับ โอ้ยเสิร์ฟลงท้ายคอร์ด อ่าสุมาลัยประสบสุข เข้าใจว่าจะออกแต่บอลมันไม่ออกครับ โอ้แต้มสุดท้ายเป็น match point และทางฝั่งของสวนสุนันทาวีซีต้องขอเวลานอกเลย เพื่อเบรกเกมของทางฝั่งไอเดีย-ขอนแก่นสักหน่อย ก็อย่าลืมนะครับในการแข่งขันโปรแกรมของการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอล อาชีพในไทยแลนด์ลีกก็ยังมี ที่การถ่ายทอดสดอีกสองนัด ที่จะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน วันที่สิบเจ็ดและก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิบเจ็ดก็ที่จังหวัดเชียงรายสามสิบเอ็ดที่นนทบุรี ก็ติดตามชมได้ โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการแข่งขัน ในส่วนของ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในปีนี้ถือว่าเป็นปีตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมาก match point นะครับสำหรับทางฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่นเสิร์ฟโดยแก้วกัลยากมุลทลา เสิร์ฟมาดีมากโอ้โหเสิร์ฟเป็นแต้มลูกมุดลงดีมากเลยก็เรียบร้อยครับก็เป็นได้ว่าในเซตที่สามเนี่ยไอเดีย-ขอนแก่นเป็นฝ่ายชนะ สวนสุนันทา วี ซี ไปได้ยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะครับก็ชนะไปสามเซตรวดเลยโอ้โหเนี่ย ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับตามที่ตั้งไว้สำหรับทางของฝั่งของไอเดีย-ขอนแก่นชนะไป ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบสี่ เอาชนะไปสามเซตรวดครับ ก็เก็บแต้มเต็มไปสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ของไอเดีย-ขอนแก่นนะครับ มาในขณะที่ทางฝั่งของ สวนสุนันทา วี ซี วันนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แต่มาสู้กับทางฝั่งของ สู้ทั้งฝั่งของทั้งทีมชาติทีมเยาวชนของชาติในลำบาก <laughs> ก็แพ้ไป ศูนย์สาม นะครับ อนาคตในการแข่งขันวอลเลย์บอลในบ้านเราเนี่ย ก็น่าจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ไม่แน่นะครับ ในอนาคตนี่อาจจะมีผู้เล่น นักวอลเลย์บอลต่างชาติที่มาเล่นอาชีพในบ้านเราเหมือนกับฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย พยายาม ทำกีฬาอาชีพในหลายๆประเภท อย่างปัจจุบันก็มีกอล์ฟนะครับ มีกอล์ฟมีฟุตบอลมีกีฬาอื่นๆสนุกเกอร์ก็เป็นอาชีพแล้วนะครับแล้วก็ ยังมีวอลเลย์บอลนี่แหละครับ แล้วก็จะพยายามผลักดันกีฬาอีกหลายๆประเภทที่จะให้เป็นการแข่งขันในระดับ ของการแข่งขันอาชีพต่อไป